สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านเนาะพี่น้อง พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตอนนี้คืออยู่ที่บ้านแอดมินนะคะ ก็ร่วมสายบุญนะคะ โรงเรียนมหาชัยวิทยานะคะท่านผู้ชม เพื่อนๆทุกคนนะคะ ร่วมทีมงานนะคะ แล้วก็สายข่าวแอดเจ๊ตัง แล้วก็ FC ของแอดเจ๊ตังนะคะ ขออนุโมทนาสาธุนะคะ พี่น้อง มื้อนี้เพื่อนปิ๊กเพิ่นสิมานี่นะคะ เพิ่นก็สิมารวมกันกับเพื่อนๆหลายคน เดี๋ยวสิถามเลขเด็ดเพิ่น ได้ยินข่าวว่าตัวเลขเพิ่นได้เลขเด็ดทุกงวดนะคะ ส่วนมากจะเป็นหวยลาวแล้วก็รัฐบาล แต่ว่ามื้อนี้สิถามเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่ ส่วนมากเพิ่นว่าเพิ่นได้เลขฝันพี่น้องนะคะ เดี๋ยวจั่งใดไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ใครที่เข้ามานะคะท่านผู้ชมที่ร่วมสายบุญนะคะ ก็แอดก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง เพื่อนๆเพิ่นกำลังเสียบต้นอยู่นะคะเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นเด้อมื้อนี้ว่าเฮาสิได้เลขเด็ดมาฝากพี่น้องตัวใด ปิ๊กนะคะ ทีมงานเนาะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเพิ่นมา เดี๋ยวแอดจะถามเบิ่งนะคะว่าเป็นตัวใดนะคะ อันนี้ก็มีคุณครูผู้ซอยคุณหมอนะคะเนาะ เสียบต้นซอยกัน
แต่ว่าน้ำง่าย
ผู้ใดที่ร่วมทำบุญก็อนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะพี่น้อง
พวกเรา เฮาฮักกัน 2516 มคว เฮาฮัก มคว 2516 อ้าว เชียร์
สาธุ สาธุนะคะ ก็ขอบคุณ FC แล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะ สายบุญทีมข่าวด้วยนะคะท่านผู้ชม หลายๆท่านที่ได้ร่วมทำบุญมาใน ณ ที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังคิดถึงกันเนาะ แล้วก็โทรไปหาใครก็รับทุกสาย แล้วก็มาถึงทุกคนนะคะ
มาไม่ได้ก็มีรถไปรับ
คุณครูอำก็ทำขนมจีน บอกคุณครู คุณครูทำอะไรมาวันนี้
ทำขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ
วันนี้คุณครูมากับครูน้องนะคะท่านผู้ชมค่ะ เนาะครูน้องเนาะ แซ่บบ่อาหาร คุณน้องทำขนมจีนมาอร่อยมากนะคะ น่า สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เพื่อนใหม่อีกนะ เจ๊ตังแต่ยังไม่รู้จักกัน ชื่อว่าไงนะ
อร่อย
กุ้ง ชื่อกุ้งนะคะ แล้วก็มาวันนี้เป็นมาครั้งแรกเนาะ เพิ่งรู้จักกัน แต่ก็รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกัน
ขอบคุณที่มาทำอาหารให้แซ่บๆ หลายๆ
ยำหมดแล้ว ขายดีสองหม้อแล้ว
ขายดีละสองหม้อแล้วบอก
สองหม้อ
บาด
ยำก็อร่อยนะ ยำก็อร่อย
ยำก็อร่อย
ยำก็แม่เสี่ยวกุ้งทำ
อันนี้
แซ่บอีหลียำ
กันไกร
คุณนายหานอุงเล่า
คุณนายทำให้กินพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแน่ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆทุกคน ไม่มีใครมามือเปล่าเลย อีหยังอันนี้ผักหวานบ่ เฮ้ กันยากแกงผักหวานอ่ะ พี่น้อง
แกงผักหวาน แกงผักหวาน ไป แกงผักหวาน
เฮ้ย ซุมเฮาแล้วงานนั้นนี่มันนัดเดียวกินอีกบ่ดีบ่
เอา
โอ้ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะพี่น้อง
เพราะว่าอาหารด้วย เจ้านั่นมีโต๊ะสองโต๊ะ
ฮะ
โต๊ะละแปดคน 2 6
14
เว้าเรื่องโต๊ะ
2 6 14
อิหยัง 2 6 14
เลขออกตัวนี้
ออกตัวใด ออกตัวใด
โต๊ะละแปด โต๊ะละแปดเก้าอี้
แต่ว่าเราจะมีโต๊ะเสริมของเรา
แม่นบ่
เราก็เอาอาหารไป เราจะไปด้วยกันหมดเลย
อ๋อ โอเค
ห้ามแตก
ปาด
แยก
ต้นหนักเงินพี่น้อง
ห้ามเลย
ต้นหนัก
คำว่าอย่านี่ยังไปได้
อันนี้ ผักหวานพี่น้อง เพื่อนสาว แหล่แหล่นะคะ ชื่อว่าจะได้เขาลืมชื่อหนูแล้ว ชื่อจริง ชื่อจริง
มุกดาจ้า
นั่น เพื่อนมุกดานะคะท่านผู้ชม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผักหวานเธอหนาแกงมากเลย อันนี้สีไพรเพื่อนรักนะคะ มื้อนี้มาเห็นหน้าก็ดีใจแล้วนะคะท่านผู้ชม
เขากับกันไก่ค่ะ
เป็นจังได๋
อร่อย
อร่อย ใช้กรรไกร เฮ้ เป็นตาแซ่บแท้
ใส่แกง
ได้อยู่เลยเนาะ
สาธุ สาธุ สายบุญเฮาคือต้นใหญ่แท้
หาพันธุ์มดแดง
ป๊าด ผู้ใดใส่ใบพันนี่พี่น้อง ให้รวยพันล้านเด้อ ผู้ใดใส่ใบพันนี่ สาธุ สาธุเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวยังบ่ใจ
กะทีมงานมามื้อนี้หลายคนนะคะ เพื่อนๆ ฮะ บ่ทันได้ย่างเว้ย ย่างไปทางไป จะไปทางบ่ เดี๋ยวกิน กินให้มันอิ่มก่อน
อิ่มเหรอ
กิน เอาเฮ้ย กินเลย แซ่บบ่
ไม่ได้ตายเลย
แซ่บบ่
เปื่อยบ่ เปื่อย
มาเด้อ มากินตอนไก่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่สิ
เฮียไปไส เฮียจากไสไปไส
กศน.
อ้อมบ้านโคก แล้วก็ลงมาโรงเรียนอะ
อ้อมไปบ้านเจ๊ลำ อ้อมไปบ้านเจ๊ลำ ร้านค้าแล้วก็โค้งมาโรงเรียน
บ่อ้อมบ้านเฮานะ
อ้อมจากไสไปไส แห่จากไสไปไส
แห่จากไสไปไส
กศน.
แล้วก็อ้อมบ้านโคก
โอ้ ไปจุดเริ่มต้นที่นั่นหมดเลยใช่ไหม
ไปเส้นแวะเฮือนตาหินเด้ ปีกายนั่นน่ะ
โอ้
บ่แวะปลาลำรอมันไกล เอาสาวไปอ้อมสู่เด็ก
บอกว่ามาเฮือนยายน้อยแล้ว
เออ นั่นแหละมาโรงเรียนเลย
ว่ามาอ้อมบ้านหาใส่พร้อมหัว
บ่เด้อ
เฮ้ มันก็สิบ่เมื่อยบ่เฮ้ยครู เนาะ รถแห่จ้างมาแต่ไสเฮ้ยรถแห่ เฮ้ยรถแห่มาแต่ไส
รถแห่มาใส่เลย
รถแห่จากบ้านเราแล้วกำนันโก้
ฮะ
โอ
เราไป้เดาเดี๋ยวนี้น่ะพอรูดร้องอยู่
เอาบอก เราว่าเราจะขึ้นมานี่อยู่กับนั่น
บอก
เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นมาหาอยู่นะว่าสั่น
เราสิแห่เอาแล้วไปเลย
มันหมายหยังมันบ่มี
เอาเลยเอาก็ไม่รู้กำนันคุยกับกำนันแล้วเมื่อกี้กำนันบอกว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปหานะ
แมน ต้นนี้ต้นสุดท้ายก็เอาต้นนี้ไปก่อน
ไม่แห่ที่นี่เลยดีไหมโอเค
เพราะว่าต้นอื่นมันรวมกันหมดแล้วมีแต่เราพิเศษ
โอ้ ต้นอื่นก็รวมหมดแล้วนะ
2516เด่นก็เพื่อตายก็ตาย
ปิ๊กปิ๊กงวดที่แล้วถึงเลขบ่
โอ้ต้นอื่นก็ไปรวมเดียวหมดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ถามเจ๊ปิ๊ก
เรียกเล่าถึงสุมือปะ
นั้นเขามันอยู่กลางบ้านเนี่ยเฮ้ย
ฮะ
เขามันอยู่ในตัวบ้าน
อ้าวเปล่ากินเปล่ากินเปล่ากินจังลงไป
กี่โมงแล้วนี่
นี่
กี่โมงแล้วครูอามครูอาม
เอ้ย นี่บอกได้เจ็บตัว
จักโมงแล้ว
เอาไว้ไปร่วมกัน
เออก็ไปจังไปกิน
ไม่ใช่ถึงเวลาเราค่อยไปเนาะเพื่อนเนาะมันจะร้อนใช่ไหม
แล้วก็จะ 6 โมงไปถึงทุ่มลูกหลานก็จะรำให้เราดู
จะไปนั่งอยู่มองไหน
มันฮ้อนนะมันฮ้อน
โค้งไหมค่ะเลย
ไม่เนาะ
กำหนดการยังไม่ไปตรงนี้
เอาสิ
ทำน่ะกำหนดการเขาสิแห่จังโมงเขาจะไป
โอ้มันก็ต้องบ่ายเหมือนเดิมที่เราเคยทำนั่นแหละใครจะไปกลางวันมันร้อน
ให้หน่อย
เฮ้ยประมาณบ่าย 3นี่ล่ะน้องปีเข้ามา
บอกว่า
ไม่มีเพลงมามูเต็น
4 โมงอะโรงเรียน
เริ่มแห่กี่โมงคุณครู
45
รวมพลน่ะบ่าย 3แต่กว่าจะออกได้ก็ประมาณ 4 โมง
ไม่ 4 โมง
มันต้องเอาไปรวมอยู่ตัว
ประมาณนี้ล่ะ
เอาตามเวลาเขาแล้ว
เป็นหยังหอดยาม
ถ้าบ่าย 3 ไปมันร้อน
เฮ้ยรวมบ่าย 3เอ้ยรวมบ่าย 4
บอกแล้วไป
มัน
นี่
รวมอยู่
ร้อน
นะลูกนะ
ในอัน
บ่แม่นเขา
หนู
กศน
ก็เด็ก
ไหม
เขาสิจัดว่าเป็นสุลุ้นแม่นแม่น
โอ้ลูกไปแล้ว
เออไปรวมอยู่หันสะก่อน
เท่าไหร่เท่าไหร่จากไหนไปไหน รวมพลรวมพล
เราไม่มีป้ายเลยก็บอกให้พิมพ์ป้ายตัวเองไม่พิมพ์ให้เราเลยนะ บอกให้พิมพ์ป้าย A4 อ่ะแบบให้ปริ้นป้ายมาไง ใช่ไหม
เขียนเอา
แล้วก็
อันนั้นไม่
เขียนเอา
นางให้นางป้ายถือด้วย
ตาม
เฮ้ยโน่
เขียนเอาไอ้จิต
เฮ้ย ให้นาง
2516
เฮ้ย
เออมาจะเขียนให้หรอก
เขาบอกว่าให้อันนี้มาแล้วก็นางป้ายถือเฮ้ย
นั่งไป
มานางป้ายเฮ้ย
ต้นสอง
อ่ะ ย่ำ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 ตัวเลข
เยี่ยมย่ำ
เดี๋ยวถามก่อนปิกงวดที่แล้วถือบ่
ถือ
ได้เลขมาแต่ไส
ฝันเอา
เอาเว้าสู่ FC ฟังแน่เดี๋ยวสิจบคลิปแล้วทิ้งท้าย ฝันว่า
งวดนี้นะ 50ล่างกับ16บน
บัดนี้นั่นงวดที่แล้วน่ะถือบ่คะ
ล่าบ่ได้มาแจ้แหลม
ถือของบ่หลาย
อ๋อ
ถูกแต่ไม่เยอะ
ส่วนมากได้เลขฝันหรือเลขอะไร
ส่วนมากคือเลขเราเอ่ย
นั่นนะ
ออกเลขเรา
เอาขอเลขรัฐบาลงวดนี้
ก็ให้516กับ
516
05ล่าง
05ล่าง
จ้า
อันนี้เป็นเลขฝันหรือว่าเลขชอบ
เลขชอบ
เลขชอบ
จ้า
ฝันนี่ฝันหรือยัง
ยัง
ยังไม่ฝัน
แต่ว่านี่เลขทำบุญมาก็เลย
อ๋อ
มากตัวนี้
เอาเลขทำบุญรุ่นก่อน
จ้า
ค่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละ
เหรอเดี๋ยวว่ากันใกล้มือให้ไปถามเดี๋ยวบอกว่าฝัน จังไปหา
ก็ได้ ใกล้ๆมือก็ได้
บอก ปกติเคยถืกเลขนี่
ได้กินขนม
จักโต สามโตหรือสองโต
ส่วนมากสอง
บ่
แต่ถืกแต่สอง
จากเลขฝันบ่เธอ
เลขฝันก็มี อยากได้มาโลดจึงคือ
อ๋อ กับเลขเก่งเอาจั่งซี้บ่
เลขเก่งเอาจ้า ส่วนมาก โอ้ ส่วนมากถืกเลขลาว
บ่
เลขรัฐบาลบ่ถืก
เลขลาวเด้ คันเลขลาวเด้ งวดสิมานี่ตัวใด มีหรือยัง
มานี่นะ ไม่ได้เล่นเลขลาว ตาวัดเราซื้อเลขลาวแม่น ว่าสิซื้อ 45
อ๋อ งวดที่จะถึงเนี่ย
นะ เล่น
45 นะคะท่านผู้ชม สำหรับ
ฮานอย ฮานอยนั่นแหละ ฮานอยแล้ว
สำหรับหวยรัฐบาลไทย 516 บ่
516
516
กับ 50 ล่าง
กับ 50 ล่าง พี่น้อง ย้ำตัวเลขให้พี่น้อง ย้ำตัวเลขให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ
FC เจ๊ตัง
แล้วก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ โอ้ เกลี้ยงหม้อเลยตัวนี้ <laughs> แซ่บบ่จุอันอยู่นี่ เปิดอันไหนก็มันบ่เหลือ แสดงว่าหมู่เฮ็ดแซ่บอีหลีพี่น้อง ต้มปลาก็เหลือแต่หัว ตำบักหุ่ง โอ้ย เจ๊ตังก็บ่ได้เฮ็ดก็ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อที่มาโฮมกันเนาะ เจอกัน ทั้งคุณครูทั้งอัน <laughs> พี่น้อง พี่น้อง
อย่าพาไป โอ้โห สวนหอน
ขอบคุณ
เอ้ย
เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง สดชื่น สดชื่น
หอน
เอา มันเฮ็ดถืกแล้วเด้เฮ้ย มันเฮ็ดถืกแล้ว เฮ้ย นายเฮ็ดถืกแล้วพี่น้อง ซุ่มเย็นหมดทุกคน <laughs> ทิ้งท้ายตัวเลขไว้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับทุกท่านเนาะ ขอบคุณ ฮะ ขอบคุณทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางในวันนี้นะคะ แอดขอฝากไว้ 516 และ 50 แล้วก็ฝากไว้เป็นบ้านเลขที่นะคะ 182 นะคะ 182 นะคะ พี่น้องได้เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขๆ มันๆ สุขุสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ